สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมา unbox พัสดุกันนะคะแล้วก็จะมานั่งแพ็คของขายเหมือนเดิมอ่ะอยากจะบอกว่าวันนี้มาทั้งหมดสามกล่องทุกคนที่แบบดูเยินมากไม่รู้ว่าพัสดุคือแบบไปโดนอะไรมานะคะ ยับยุยี่มากก็คือเดี๋ยวเราจะมานั่งแกะกัน ก็หลักๆก็จะเป็นของที่เอาไว้ขายทั้งหมดเลยมั้งทุกคน ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าฟิล์มอ่ะเอาอะไรมาขายกันบ้างหลักๆก็คือยังเป็นกิฟต์ซาริโอเหมือนเดิม ก็คือใครสนใจก็คือฟิล์มสร้าง ไอ จี ร้านไว้แล้วนะคะ ชื่อตามนี้เลย อ่ะ มาแกะกันจ้า ทุกคนของแน่นมากแต่ว่ายับมากนะคะ หมายถึงตัวกล่อง ดูดิ <laughs> ยับแบบยับอะ อ่ะ ก็มีทั้งหมดสองแพ็ค แกะกันจ้า กลัวโดนของมาก ตัดละกัน ชึบชึบชึบ ก็คือฟิล์มรับมาขายแบบเยอะมากทุกคน นี่คือล็อตที่แบบหกเจ็ดแปดได้แล้ว ของเข้าทุกวัน อืม กิฟต์ซาริโอเป็นยังไงก็จะเป็นแบบที่ติดนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกคุโรมิทุกคน หัวคุโรกับตัวคุโรแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยววางกองไว้ข้างหลังก่อน แล้วก็นี่อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นโปเชโกะกับ อืม น่าจะเป็นโบคุโรมิทุกคน นี่เลย โบโปเชโกะ ไม่ใช่โบ <laughs> ตัวโปเชโกะนะคะ กับตัวโบคุโรมิ นี่ ตัวนี้ ก็เหมือนอันนี้จะมีเจ้าของแล้วสอง โบก็มีแล้ว อ่ะ แล้วก็มาจ้ากล่องนี้นะจ๊ะ เยินเหมือนกัน คือแบบ มันเยินอะไรขนาดนั้น ขอแกะด้านล่างละกัน แกะข้างบนไม่ถนัด ชึบ เฮือ มาหลักๆในนี้ก็คือเยินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดีที่เขาแบบห่อกันกระแทกมาให้ นี่ฟิล์มเอาอันนี้มาติดเองด้วย เขาว่าเป็นตัวละครใหม่ในซาริโอทุกคน ฮานามารุ อ๋อเหรอ ฮานามารุบาเกะ ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่นะคะ ตัวเป็นตัวสีขาวแบบนี้หน้าเหมือนน้องผีเลย แล้วก็มีพวกแบบว่า ไมมีแบบยืน หรือว่าแบบตัวที่คนอื่นเขาเรียกกัน ชึบ อ่าทุกคนก็นี่นะคะ แกะมาก็คือจะมีที่เป็นไมเมนะคะ แบบยืนหรือว่าแบบตัวสาม แล้วก็มีพวกคิตตี้นะคะ ที่แบบว่าขายดีมากขายดีตลอดคือจะหมดอีกแล้ว อ่ะ หลักๆมีตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอเก็บขยะแป๊บก่อนที่แมวจะเล่น <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปกล่องใหญ่สุดนะคะ กล่องนี้ก็คือจะเป็นยกบล็อก Sanrio X Top Toy ทุกคนที่เป็นน้องจุ่มพวงกุญแจ ฟิล์มเห็นฟิลไปจุ่มมาแล้ว ฟิลได้ไมมีมั้ง แต่ว่าฟิล์มยกบล็อกเรามาเหนือ เรายกบล็อกเลย ฝันที่ไม่กล้าฝันน่ะ เก็ตปะ เออ อันนี้ก็คือเอามาขายทุกคนมีเจ้าของหมดแล้ว ทั้งหมดหกจุ่ม อ่ะ เก็บขยะก่อน มา ก็เดี๋ยวจะมาเปิดน้องกันนะคะ มาดูกัน ชึบ อ้าว คือตอนนี้แบบ มันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันจริงๆนะ เดี๋ยวฟิล์มขอแกะด้านข้างออกก่อน นี่ไงเป็น Sanrio Character Latte Baby นี่คือชื่อรุ่นเขา ก็คือจะมีทั้งหมด หกจุ่ม นี่เลยทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวฟิล์มขอถ่ายรูปลง ไอ จี ร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งแพ็คของกันต่อ โอเคค่ะทุกคนฟิล์มก็คือถ่ายรูปเสร็จไปแล้วคือจริงๆมีเมื่อเช้าถ่ายนี้ไว้ด้วย นี่เลยน่ารักมากทุกคนมันเป็น อ่าคอครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะของ Hello Kitty นี่ก็คือฟิล์มเอามาขายด้วยทุกคน อันนี้ซื้อจานไว้ด้วยทุกคนเป็นพ็อปถ่ายรูป อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งแพ็คของกันคืออันเนี้ยกองกิฟทั้งหมดที่มีเจ้าของไปแล้วเกือบครึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือมาสั่งกันได้แล้วก็กล่องจุ่มหมด เอามาคือหมด เดี๋ยวฟิล์มนั่งแพ็คของก่อนทุกคน แล้วก็นี่ มีกระเป๋าคิตตี้ด้วยแบบป๊อกแป๊กอะเดี๋ยวฟิล์มหาตัวอย่างก่อน ฟิล์มเก็บไปใช้เองอยู่อันหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวมีส่งด้วยสองชิ้นแล้วก็อันนี้ของฟิล์มน่ารักมากซื้อเพราะความน่ารักมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยความแบบญี่ปุ่นเลยแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากหวีกระจกลิปสองแท่งแป้งใส่บัตรได้อีกนะคะทุกคนใส่กิฟต์ซานริโอที่เราติดบนหัวเงี้ยเก็บไว้ในกระเป๋าได้เออ น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งแพ็คของกันดีกว่าเพราะว่าคลิปก่อนมีแต่คนบอกว่าอยากให้ฟิล์ม ทำคลิปแพ็คของก็เดี๋ยวจะมารวมในคลิปนี้เหมือนเดิม มาจ้ะ แพ็คของกันมีทั้งหมด หกเจ็ดบ้านนะทุกคน มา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  คนแรกเอาคิตตี้ชึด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  มา มันจะใช้เวลานานตอนปริ้นนะทุกคน เพราะว่าฟิล์มนั่งปริ้นทีละชิ้นนะคะทีละบ้านเลยอันนี้คิตตี้เอ้าขึ้นมาทำอะไร อ่ะแพ็คไปนะคะคิตตี้ ขึ้นมาทำอะไรจิ๋วๆ อืม เรียบร้อย จิ๋วๆเดินเล่นอีกแล้ว มาต่อ บ้านสอง คิตตี้อีกแล้ว หลักๆคืออย่างที่บอกขายคิตตี้ดีมาก เนี่ยขึ้นไปเล่นอะไรกัน แล้วจิ๋วไปเล่นแบบชั้นวางขนมฟิล์มฟิล์มวางชั้นขนมไว้ด้านข้าง มันไม่ใช่ของแมวแมวนะ อุ้ย ก็คือใครสนใจชิ้นไหนก็คือยังสั่งกันได้ที่ ไอ จี ด้านล่างเลยนะคะทุกคน ฟิล์มก็คือตอบตลอดขายทุกวันของเข้าตลอดนะทุกคน รอแบบสมมติถ้าของมันหมดแบบพร้อมส่งหมดอะรอของเข้าแค่สองสามวันเอง คือของเข้าไวมาก ไม่ต้องห่วง มาทุกคนต่อไปหัวไม้มี หัวไม้มีก็คือขายดีเหมือนกัน มาจ้า เดี๋ยวฟิล์มค่อยมาแปะชื่อตัวเองทีหลัง <sighs> แล้วก็อันนี้กระเป๋า กระเป๋าเราก็ต้องใส่กล่อง กระเป๋ากับกิฟต์สองอัน ดูก่อนว่าที่อยู่ให้ครบไหม กระเป๋าเดี๋ยวอันนี้ก็คือใส่กล่องไว้ก่อนทุกคน เพราะว่า เหมือนเขาจะเอาอันนี้ด้วยเดี๋ยวฟิล์ม รอเขาโอนชิ้นนี้ เพราะว่าโอนมาแค่สองชิ้นไง นี่ วางไว้ก่อน แล้วก็มีอะไรอีก มีอีกหนึ่งบ้าน ที่เป็นแบบ ท็อปเลย เพราะว่ารอบก่อนฟิล์มเอากิฟมาประมาณยี่สิบกว่าแบบใช่ปะ เขาเอาอย่างละแบบ เออแบบชิ้นละหนึ่งอะ คือบ้าไปแล้ว แล้วก็อันนี้เขามาเอาอะไรไปอีก เอา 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 ตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วก็กล่องจุ่ม แล้วก็กระเป๋า อ่ะ ส่วนจุ่มคือพี่เขาบอกว่าให้ฟิล์มเลือก แล้วฟิล์มแบบเลือกไม่ได้ทุกคนมันมีตั้งหกจุ่มใช่ไหมล่ะ <sighs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่อยู่เขาก่อนเพราะว่าคุยกันไว้เยอะมากเพราะว่าสั่งไว้เยอะอะ อันนี้ก็คือต้องใส่กล่องเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกจุ่มให้พี่เขากัน เอาจุ่มในไป เดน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  นี่เลยก็คือน้องจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ของท็อปทอยทุกคน ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะได้ตัวไหนในหกตัวนี้ เอาไป เพราะว่าฟิล์มอะถ่ายรูปไปให้เขาเลือกแล้ว เขาไม่เลือก เขาบอกว่าให้ฟิล์มเลือกเลย ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน อ่า หากล่องมาแพ็ค ดูซิ ใช้กล่องไซส์ไหน ไซส์ B ได้ทุกคน ชึบแล้วก็เห็นหัวน้องแมวไหม ไอเลสลงมา ขอร้อง บ้านนี้นะคะมีอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้อย่างละหนึ่ง นั่น ก็อยากจะบอกว่าที่แพ็คๆไปนะคะก็คือมีอันนี้หนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน แล้วก็จริงๆมีอีกอันหนึ่งแต่ว่าฟิล์มแพ็คไปแล้วนะคะทุกคนเป็นกล่องจุ่มเบบี้ทีผลไม้กับตัวน้องแมว น้องชื่อไลล่าหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วก็มีที่เป็นซองอีกประมาณหกซองนะคะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ กล่องจุ่มมันเหลือจุ่มหนึ่งฟิล์มจะเอาไว้แกะเองอีกสี่จุ่มเดี๋ยวฟิล์มนัดรับที่คอนโดนะคะเดี๋ยวฟิล์มเอาลงไปส่งข้างล่างก็หมดแล้วส่วนกิฟก็เหลือตามนี้เลยทุกคนของยังมีอยู่ใครสนใจก็คือเข้ามาสั่งกันได้นะคะกิฟยังเหลืออีกเพียบเลยราคาก็คือเดี๋ยวลงไว้ให้ในอจหรือว่า ไอ จี ตามนี้นะคะใครสนใจก็มาจุ่มเอ้ยไม่ใช่มาซื้อกันได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ฟิล์มจะมาแกะทุกคนลง ไอ จี นะคะก็รอชมกันด้วยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวไป ห่อ bubble ของเพิ่มก่อนละกันนะคะก็อยากดูคลิปอะไรกันอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะส่วนใครอยากอุดหนุนก็ตามนี้ได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้ก็อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามีทั้งแมวแล้วก็ของที่มันกองรวมกันแบบของเข้ามาเยอะอะทุกคนก็นั่นแหละอาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่ก็ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย